ทุกคนมันถึงเวลาแล้วที่ เรานั้นจะบอกลากับเคสอันเก่า ที่อยู่กับเรามาถ่ายคลิปมาเป็นสี่เดือนตัดต่อกับมันมาประมาณสี่เดือน และวันนี้ เราก็จะได้จากลาเขาไปแล้วนะ เพราะว่า เหมือนเขาจะแบบมันหลุดมันหักหรืออะไรพวกนี้นะ คือมันต้องลาจากกับเราไปวันนี้แล้วนะครับ แล้วเคสนี้นะมันกลายเป็นเคสที่มีมีความทรงจำนะผม นะผม ก็ กดไลค์คลิปนี้ให้เป็นกำลังใจเต็นแบบว่า ให้กำลังใจบอกลากับเคสเก่าด้วยนะครับผม เรามาพูดถึงเคสใหม่กันเลยดีกว่านะ เคสเก่านี่นะผมเดี๋ยวผมจะบอกนะ ดีจอนเคส เดี๋ยว จี จีซอนเคสนั่นเองนะครับผม นะผมผลิตเป็น พรีเมียมนะพรีเมียม นะผมเป็นพรีเมียมเคสด้วยนะ ซึ่งผมจะบอกผมจะแบบจะลาจะจะลาจากอันนี้แล้วผมจะทิ้งไหมคำตอบผมก็ไม่ผมก็ไม่อยากจะทิ้งหรอกนะ เพราะว่ามัน มันเสียดายนะ ผมก็จะเก็บไว้นะเผื่อเป็นแบบมีอะไรแบบเคสใหม่พังหรือนี้ก็เก็บไว้นะผม เรามาพูดถึงเคสใหม่กันเลยนะดีกว่านะครับผมมา เคสใหม่เว้ยเดี๋ยวผมไม่ได้ใส่เคส นี่ครับเคสใหม่ไม่ใช่อันนี้คือ Apple Pencil ที่ผมใส่อยู่นะ นี่ครับเคสใหม่นะผมดูดิลายแบบรังผึ้งเลยนะผมนี่ เดี๋ยวนี่ลายเป็นรังผึ้งเลยครับดูดูดูเนี่ยลายเป็นรังผึ้งเลย แล้วตรงนี้จะมีที่เก็บ Apple Pencil ด้วยนะ ซึ่ง Apple Pencil มันราคาแพงใช้ได้เลยนะผมมันแพงใช้ได้เลยเนี่ย Apple Pencil เนี่ย แพงกว่า iPad ที่ผมถ่ายอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะหมื่นหรือเปล่าแต่ iPad นี่น่าจะแพงสุดประมาณสองหมื่นสามหมื่น ถ้ามันหลุดมือ ถ้ามันจมน้ำก็ลาก่อนนะ ก็ไม่ต้องบอกว่าผมหายไปไหนนะครับ นะผม นะสักวันหนึ่งผมอาจจะมีกล้องใหม่ใหม่ๆก็ได้นะผมก็ไม่ต้องบอก คือแว่นนี้นะผม ก็เป็นแว่นใหม่นะผม ซึ่งผมอยากจะตัดให้มันเท่ๆเท่ๆหน่อยนะผมเป็นแว่นเหล็กๆนะ ก็ ปกติมันสองร้อยสามร้อยนะผมแต่ พอแบบใส่เหล็กๆนี่ราคาแบบพันพันพันแบบพันห้าเลยนะ ก็คือผมแบบเอ๊ะทำไมแบบ ทำไมเคสเนี่ยอะไรนะขาแว่นเหล็กทำไมมันแพงจัง แล้วผมก็บอกสายตาสั้นเท่าไหร่ผมก็จะไม่บอกเรื่องนั้นนะผม ก็แบบ ก็ถ้าผมบอกแล้วคุณอาจจะช็อกนะผม ผมก็ไม่บอกกันมาพูดถึงเคสนี้ครับผมนี่ อันนี้นะฮะมันก็เหมือนขาตั้งเดิมแต่มันเพิ่มเติมกว่านี้นะผมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันพับยังไง นี่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับมันพับอย่างนี้ครับทุกคนนี่ แล้วก็ตั้งได้ อันนี้ผมปล่อยนะ อ่าเนี่ยปล่อยแล้วดูดิ มันตั้งได้เท่มากเลยครับผม แต่ข้อเสียมันไม่เหมือนเคสเก่าเนี่ย มันสามารถดันได้ไง นะ คือเคสเก่าอะขาตั้งมันจะ ประมาณนี้ นี่ครับผม ขาตั้งมันจะประมาณนี้ นะ แต่ขาตั้งใหม่มันจะเป็นแบบ มีอะไรแบบนี้หน่อยๆนะ มีมีมิตินะ เป็นพับแบบทรงเครื่องบินนะครับผม <laughs> นะผมเนี่ยผมบอก อันนี้นี่ดูแสเป็นผลซีด้วยนะฮะ แล้วรวนเก่ามันก็มีนะผมมันคือความแตกต่างกับเคสเก่าเคสใหม่เนี่ย ก็คือว่า คือเคสเก่าเนี่ย มันจะบอกว่ามันใส่ได้แค่ทางเดียวนะ คือทางที่มันที่มันจะแบบ ไออัน แท้ อันตูด ตูดดินสอมันต้อง คืออันตั้งแต่แหละไอ ดินสอที่มันเป็นแหลมๆอ่ะต้อง ใส่เข้าใส่เข้าไปนะผม แต่นี้แต่เคสใหม่นี่นะผม สองทางก็ได้นะผม หรือหนึ่งทาง เอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ เอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ ถ้าคือมันดีมากนะผม อ่า นะ ทุกคน <laughs> นั้นแล้วก็ แล้วก็ข้างบนนี้นะผม มันมีที่กดด้วยนะ จริงๆเก่ามันก็มีนะผม แล้วก็ มีที่กด กดชัตดาวน์นะผม กด กดล็อกก็แหละเดี๋ยว อ๋อมี แล้วก็ฝั่งนี้นะผมเป็นมีที่ชาร์จแบต แล้วก็มีลำโพงด้วยนะผม อันเก่า อันเก่ามันจะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยครับผม อ่า แต่ไหนนี่คือแยกๆนะ แต่มันข้อสิ แต่ผมไม่ค่อยชอบอะไร ถ้ามันหักเอ้ยพวกนี้นะ มันแยกกันไปเลย มันเหมือนอยู่ในที่รวมกันไปเลยอะ พอเนี่ยขาดไปทุกอย่างมันหายหมดเลยนะ แล้วก็สาเหตุที่เขาทำอย่างนี้นะครับผมทำแบบนี้เพราะว่า มันจะระบายความร้อนนะผม คือระบายความร้อนคือตอนที่เราแบบทำงานอะไรหนักๆแบบหนักแบบหนักๆแบบหนักทำงานในแผ่นแบบหนักๆอ่ะตัวตัวรังผึ้งนี้นะจะระบายได้นะเป็นจุดๆนะผม นะครับผมแล้ว แล้วรูบางรูที่มันสามารถออกมาได้เช่นรูเบาเสียงหรือแบบรูชาร์จแบตหรือรูใส่ลำโพงหรือรูปิด ปิดหน้าจอหรือรูกล้องนะผมมันก็ออกได้ทุกที่เลยนะ แล้วอันนี้นะผมอยากหา ไม่มีนะผมไม่รู้ว่าผิดจากที่ไหนนะ โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับกับการรีวิวเคสใหม่นะครับผม นะคลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อยนะพูดเยอะนะโอเคขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผม